ครับ
เดี๋ยว กดก่อน มีเอกสารไหมพาสปอร์ตมีป่ะ โอเค แล้วอยู่คนเดียวเหรอ หน้าหลังร้านใคร
หลังร้านเพิ่งหนีเข้าไปครับ เพิ่งหนีเข้าไป
ใครอ่ะ
คนในร้านนะ อยู่หลังร้านแอบอยู่หลังร้านนะหลังม่านเนี่ย แอบอยู่หลังม่านนะ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคในร้านแรกนะครับเป็นจุดแรกนะครับที่เข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปดูจุดสองนะครับ
คนเดิมเลยพี่วันนั้น
ไหน นี่คนเดิมที่จับกันก่อน มาออกมาได้ไง ออกมาได้ยังไงเนี่ย ออกมาได้ยังไงเนี่ยเพิ่งจับไปวันก่อนเนี่ย
I know, she my friend, she know.
And you too, I catch with police last time. ไอ้ในลูกค้า อ๋อ <laughs> น้องนี่พี่จับไปวันก่อนเองออกมาได้ยังไง พี่จับไปวันก่อนมาได้ยังไงออกมาได้ยังไง ฮะ เนี่ยพี่เพิ่งจับไปวันก่อนมาได้ไงเนี่ยสามคนเนี่ย มาออกมาเลยมา ค่อยคุยกัน เนี่ยเพิ่งจับเลยสามคนเนี่ย เนี่ยเพิ่งจับไปก่อนเนี่ยเพิ่งยังไม่ถึงอาทิตย์เลย หนึ่งจับที่นี่แหละส่งหัวมาก ออกมาได้ยังไงเนี่ย เอาไปเลยเอาขึ้นรถเลยไป
อันนี้ไม่มีอะไรเลย มีอะไรไหม หนู
แต่เนี่ยพี่เพิ่งจับไปวันก่อนเนี่ย ประกันตัวออกมามาทำต่อ
ทำงานเนี่ยเขาเรียกหนูมาเขาโทรมาหาหนูเนี่ย
หาพี่ก่อนจะเป้าพี่เป้าผมหายหมดไป
เดี๋ยวไปเอาอีกเป้าหนึ่งก็ได้ พาน้องไป
เอาตัวไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแตกเทินหมดไป สวัสดีครับ
ไม่แพ้เลยกล้อง ไม่อายเลย
ต่อไปกับพี่คนนี้ไปกับคนไหนวะ ไม่รถไหม เอ๊ะขึ้นรถเครื่องไปดีกว่า ไวกว่า ปากซอยอ่ะ ไปรถนี้ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไป ไป stand ไป mark จุดไปเลย ไป mark จุดไปเลย